วิทยาลัยในวังทรงตั้งไว้ เพื่อหวังให้ลูกหลานไทยได้ศึกษา ให้สืบต่อก่อสร้างศิลป์จินตนา รู้รักษาศิลปะงามความเป็นไทย สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาวภัสสรสิริประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอข้อมูลการจัดการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาตนเอง ด้านอาชีพที่เป็น soft power ของไทยที่ทรงคุณค่า และยังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะหนึ่งเดียวของสกร.หรือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของเรานั่นเองค่ะ ศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง เรียกโดยย่อว่า ศกภ.มีอำนาจหน้าที่ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ในการฝึกอบรมวิชาชีพศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่ และศิลปะวัฒนธรรมไทยแก่ประชาชนทั่วไป จัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่งานศิลปะวัฒนธรรมไทย ส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน การจัดฝึกอบรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน พัฒนาหลักสูตร สื่อกระบวนการเรียนรู้ บุคลากรด้านวิชาชีพ ศิลปะไทยโบราณและศิลปะวัฒนธรรมไทย ศึกษาค้นคว้าวิจัย พัฒนาเผยแพร่ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะไทยโบราณและศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้ของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง มี2เรื่องหลักนะคะ คือ 1. หลักสูตรวิชาชีพศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่ และ 2. หลักสูตรวิชาชีพศิลปะวัฒนธรรมไทย
สวัสดีครับ ผมพงศธร รอดจากทุกข์ เป็นวิทยากรวิชาหมู่ช่างปั้นงานประติมากรรมไทย หลักสูตร 800 ชั่วโมงครับ ปีนี้ก็จะเปิดการเรียนการสอนมาเป็นปีที่ 9 แล้วครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิชาที่เรียนเกี่ยวกับหมู่ช่างปั้นนะครับ ก็จะเป็นในช่วงแรกก็คือ 250 ชั่วโมงนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับลวดลายไทยพื้นฐาน เราก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของลวดลายไทยนะครับ ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอะไรนะครับ ตัวอย่างเช่น ลายกระจังตาอ้อยก็จะมีต้นกำเนิดมาจากลายของดอกบัวนั่นเอง เพื่อที่จะเป็นพุทธบูชานะครับ หลังจากนั้นก็จะเรียนเป็นลายกนกนะครับ พอเรียนลายกนกเสร็จแล้วเราก็จะนำลวดลายครับมาทำการผูกลายหรือว่าทำการประดับอยู่บนบริเวณต่างๆของ พระพุทธรูปหรือว่าเทวรูปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเรียนลวดลายเสร็จแล้ว ก็จะทำการศึกษาพระพุทธรูปหรือว่าเทวรูปคนละ1องค์ เพื่อที่จะเป็นงานส่วนตัวครับ ตัวอย่างเช่น ศึกษาวัดหน้าพระเมรุนะครับ เราก็จะให้นักศึกษาไปทัศนศึกษาที่วัดหน้าพระเมรุแล้วก็เก็บข้อมูลก็คือไปถ่ายภาพ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดหน้าพระเมรุ พอได้มีองค์ความรู้พอสมควรเนี่ยเราจะผ่านการสเก็ต ภาพร่าง 2 มิติขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะทำการปั้นสเก็ตในขนาดที่อยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะปั้นองค์จริงก็คือขนาด 7 นิ้วครับ พอปั้น 7 นิ้วเสร็จแล้ว เราก็จะมีพื้นฐานของนักเรียนนะครับ ก็จะนำฝีมือที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมาใช้ในการปั้นงานกลุ่มขึ้นมาจำนวน 1 ชิ้นครับ
สวัสดีครับ ผมถนอมศักดิ์ธรรมสิริพงศ์เป็นวิทยากรสอนศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่ หมู่ช่างเขียนงานจิตรกรรมไทย ผมเป็นศิษย์รุ่นที่ 4 ของวิทยาลัยในวัง ซึ่งหลังจากเรียนจบ ผมก็ได้ไปเรียนต่อที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มทรธัญบุรี สาขาศิลปะประจำชาติ และประกอบอาชีพเป็นช่างเขียนงานจิตรกรรมไทย ด้วยมีความมุ่งมั่นอยากสืบสานงานจิตรกรรมไทย ซึ่งเป็น soft power ด้านศิลปะของไทย ให้คงอยู่สืบไป จึงมาสมัครเป็นวิทยากรเพื่อสอนให้กับผู้เรียนของวิทยาลัยในวัง เพื่อสืบสานและเผยแพร่งานจิตรกรรมไทยให้คนรุ่นหลังต่อไปครับ
การจัดการเรียนรู้ของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เป็น soft power ด้านงานศิลปะช่างสิบหมู่ และศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของหญิงไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ